ค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการมิติโลกเรื่องของปลูกรัก ปลูกใจ ปลูกต้นไม้เพื่อแม่กันเนี่ยนะคะ เราไม่เพียงแต่เรื่องของรณรงค์แต่วิถีชีวิตของคนเนี่ยนะคะมันอยู่กับต้นไม้นะคะแล้วคนไทยสังคมไทยเนี่ยตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเราจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่กับต้นไม้
ทิ้งห่างกับต้นไม้ไม่ได้
ไม่ได้เลยนะคะทีนี้ เอ่อเราไม่อยากจะใช้คำว่ารณรงค์
ครับ
อยากจะใช้คำว่า ปลูกรักในหัวใจเลยนะคะให้เป็นคนรักต้นไม้
ครับ คำคำคำนี้เป็นคำที่ สามารถเอาไปใช้ได้ตลอด
ค่ะ
ตลอดชีวิต
ใช่
ครับ
นะคะ
และเป็นคำที่ผมคิดว่าถ้าเกิดเราได้นำมาแล้วก็ทำเป็นปรัชญาชีวิตนะ
ค่ะ
มันจะมันจะก่อให้เกิดประโยชน์มากมาย
อืม
ทั้งทาง ทางตรงทางอ้อมแล้วก็สืบไปถึงลูกหลานทีเดียวหรือว่า
ค่ะ อืม
ต้นไม้ต่างๆถ้าเกิดอยู่กับครอบครัวก็ดีอยู่กับชุมชนก็ดีอยู่กับประเทศก็ดี
ค่ะ ค่ะ
มันไม่หนีไปไหน
ค่ะ
ใช่ไหม
ทีนี้การที่จะปลูกไม้ยืนต้นสักต้นหนึ่ง
ครับ
เนี่ยนะคะออกมาเนี่ยในบ้าน
ครับ
คนคนสมัยใหม่
ครับ
จะใช้ชีวิตออกจากบ้านแต่เช้าอะไรเงี้ยนะคะเย็นกลับมาค่ำ
ครับ ครับ
จะใช้เวลาตอนไหนดีในการดูแลต้นไม้ในบ้าน
ทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันแหละครับอาจารย์
เออ
<laughs> มันอยู่ที่ว่าเราจะ
เป็นข้ออ้างป่ะ
เราเออมันเป็นข้ออ้างครับ
เออ
ผมมีต้นไม้เนี่ยเขาเอามาให้ตอนขึ้นตอนตอนจะเปิดไอ้จะย้ายออฟฟิศ
ค่ะ
เป็นก็เรียกเป็นต้นไม้กล้วยกล้วยไม้แคะ
ค่ะ
เข้ามาให้ผมเนี่ย
ค่ะ
ผมเช้าผมก็
ลดหน่อย
หยอดน้ำกลางวันผมก็หยอดน้ำเย็นก่อนกลับหยอดน้ำเยอะหน่อย
อืม ค่ะ ยอมน้ำอีกหน่อยอ่า
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทิ้งนานหน่อย
ค่ะ
ใช่ไหมผมก็ทำอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
ถ้าเกิดเราจะไม่ได้เข้าออฟฟิศสักวันหรือสองวันเราก็หยอดน้ำเขาเยอะหน่อยเพื่อที่จะให้เขาค่อยๆดึงขึ้นมาเลี้ยงตัวเขาเองมันก็มันก็ไม่ได้ยากแล้วทำไมไอ้ตัวอะไรนะเขาเรียกอะไรที่ที่สมัยเมื่อสองสามปีอะไรทคจิทคจิอะไรที่เขาเขาเลี้ยงกันน่ะ
อืม อืม ค่ะ เออเออ เออก็จิ
เขาอะไรเนี่ยทำไมทำได้แต่ทำไมเลี้ยงต้นไม้เนี่ยทั้งมันสดชื่นทั้งเราเห็นมันเติบโต
อืมอืมอืม
ผมเห็นคนรัสเซียนะฮะ เขาสั่งอ้อยอ้อยสีแดงของเราอะ
ค่ะ
แล้วเขาให้ผมตัดเป็นท่อนท่อนท่อนไปเงี้ยนะครับ
ท่อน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 ไป
ผมก็ไม่รู้เข้าไปทำไมผมคิดว่าเขาจะเอาไป ไปเฉือนแล้วก็ไปห่อไก่ห่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เขาตัดเป็นสั้นๆแล้วก็ไปใส่แก้วอย่างเงี้ยอาจารย์ครับ
ขยายพันธุ์อะไร ฮ่าฮ่า อ่าให้มันแตก
แล้วให้มันแตกรากมันจะขาวมากแล้วก็ใบเนี่ยมันจะออกมาสวยมากเลยแล้วเขามีทุกโต๊ะทำงานนะก็มีทุกโต๊ะเลยผมว่าตายแล้ว
สวย เออ
<laughs> ประเทศไทยยังไม่ได้คิดเลยเขาคิดอย่างนี้
เออ เราไม่ได้คิดไม่ไม่พูดอย่างนี้แล้วเราให้นึกถึงที่ที่เกาหลีเหมือนกันเกาหลีมาเอาต้นไม้จากเมืองไทยเนี่ยค่ะเอาเพราะว่าของเขาเป็นเมืองหนาวไง
ครับ ครับ ครับ
มาเอาต้นไม้จากเมืองไทยอย่างเช่นไอ้ไอ้ไอ้ท่อน วาสนา
อ่าวาสนา
พอพอเอาไปแช่เนี่ยมันก็แตกออกมา
ครับ
ขายแพงด้วย
ลัคกี้แพนก็มาพันกันจะเป็นเกลียวแล้วก็
เออ เออ
ขายแพงมาก
นั่นน่ะสิเอออันนี้เนี่ยเราก็เลยอย่างน้อยๆเนี่ย
ครับ ครับ
ปลูกใกล้ตัวก็ได้ใช่ไหมคะหา
ครับ กระถางหา
หากระถางหา
วง อะไรมาทำได้หมดอ่ะ
นะคะ ตอนตอนตอนสมัยอยู่กับคุณยายที่อังกฤษนี่เราก็เอาไอ้ไอ้หัวหัวนั่นน่ะ หัวทิวลิปมั่งไอ้หัวหัวมั่งเอามาตั้งบนแก้วน้ำ
ครับ ครับ ครับสวยมาก
ไอ้น้ำมันก็ทำให้ละลากมันก็ลงล่างแล้วก็ดอกมันก็ใบมันก็แตกมา
ครับ
เรานั่งดูทุกวัน นะฮะ
ที่อเมที่อเมริกาครับที่ผมไปที่ลองไอแลนด์ไปบ้านไปไปที่บ้านพี่ชาย
ค่ะ
เวลาหน้าหนาวนี่หิมะมันก็ตก
ค่ะ
เชื่อไหมอาจารย์เขาปลูก ไอ้ต้นไม้ไว้ทั้งทั้งหมดเนี่ยแต่ว่าพอเช้าเนี่ยเขาก็จะออกไปตั้งให้โดนแดด
ค่ะ อ่า
พอพอ
พอค่ำ
อากาศหนาวมากๆเขาก็หยิบเข้ามาก็ทำอย่างเงี้ยที่อาจารย์ถามมาว่าเอ๊ะคนไม่มีเวลาแล้วจะปลูกยังไงนี่เขาไปทำงานด้วยนะ
หยิบเข้ามา ทุกวันเออ ก็คือเขารักการปลูกเขารักต้นไม้อืม
แล้วเช้าก็ต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็เอาไปตั้งก่อน
อื
ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วก็เอาตั้งสักครึ่งชั่วโมงก่อนไปทำงานอาบน้ำทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เอากลับเข้ามาเก็บเพื่อที่ให้โดนแดดโดนอะไรนี่คือวิธีคิดของเขาใช่ไหมเขาถูกปลูกฝังมาด้วยจิตสำนึกที่รักต้นไม้รักป่าไม้ใช่ไหม
ม อืม ใช่ อืม ค่ะทีนี้อันหนึ่งเนี่ยนะคะทีนี้วิถีชีวิตเราอาจจะเปลี่ยนไปแต่จริงๆแล้วเนี่ย แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของประเทศไทยยังเป็นชุมชน
ครับ
ยังเป็นยังมีพื้นที่มหาศาลใช่ไหมเราถึงใช้คำว่าปลูกรักปลูกใจปลูกต้นไม้เพื่อแม่เนี่ยคือ
ยังครับ ครับ
มาปลูกไม้ยืนต้น
ครับ
มาปลูกในบ้านกันสักต้นก็อย่างดี
ครับ ครับ
หรือว่าในหมู่บ้านเรามาช่วยกันปลูกไม้ในหมู่บ้านเรา
ครับ ครับในชุมชนในตำบลใน
ในชุมชนตำบล
ครับอบจอบตทำได้หมด
ใช่เจ็ดหมื่นกว่าหมู่บ้าน
ครับ ครับ
ในประเทศไทยเนี่ยถ้าปลูกกันคนละต้นนี่โอ้โหมหาศาลเลยนะ
ครับเส้นทางต่างๆเส้นทางแม้แต่เส้นทางที่จะเดินไปหรือว่าเส้นทางที่จะเอ่อเข้าไปที่ไหนก็ตามทีถ้าเราเอ่อร่วมกันแล้วก็ทุกที่เราปลูกแนวที่เป็นต้นไม้หมดเนี่ย
อืม
ดีกว่าผมว่าดีกว่าไปทำทำอะไรนะเสาไอ้นู่นเสาไอ้นี่เสาหงเสาอะไรผมว่าดีกว่าเยอะ
<laughs> นะจริงๆปลูกต้นไม้ดีกว่า
แล้ว
กว่าไปสร้างไอ้ไอ้ monument อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ผมเห็นมีเสาหงส์มั่งเสานู่นเสานี่มั่งโอ้โหแพงมหาศาลต้นไม้นะไม่ถึงหรอกไม่ถึงราคานั้นด้วยซ้ำไป
เออ ใช่ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเออมานั่งไล่ดูนะคะเรามาปลูกต้นไม้กันคนละต้นนะคะปลูกในบ้านหนึ่งต้นปลูกในหมู่บ้านในชุมชน
ครับ ครับ
เอ๊ะหมู่บ้านประเทศไทยมีเจ็ดหมื่นกว่าหมู่บ้านเจ็ดหมื่นกว่าหมู่บ้านเจ็ดพันตำบล
ครับ
เจ็ดร้อยกว่าอำเภอ
ครับ
เจ็ดสิบกว่าจังหวัด
ครับ
ใช่ไหมคะโอ้โหนี่มหาศาลมากเลยนะ
มหาศาล
มหาศาลมากเลยนะทีนี้ มันก็จะทำให้เรามีการฟื้นฟูดิน
ครับ
เรารู้จักดินมากขึ้น เราก็ฟื้นฟูป่า
เข้าเข้าใจดินเข้าใจน้ำเข้าใจฟ้า
อืม
ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดมันเข้าไปอยู่ในใจเนี่ยแล้วเราหยิบเข้ามาใส่ในไอ้พวกต้นไม้พวกนี้มันจะทำให้เรารู้สึกจิตใจเรามีความอ่อนโยนลงทันทีเลย
อืม
จากที่เราเราเคยร้อนเพราะว่าสภาพอากาศของเราร้อนมากเนี่ยอย่างคนในกรุงเทพเนี่ยเวลาขับรถปาดกันนิดเดียวลงมาแล้วยิงกันแล้ว
อารมณ์ <laughs> อารมณ์ร้อนไปเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ผมเห็นแล้วตกใจเลย มันร้อนไง
ค่ะ
อากาศร้อน
อืม
แล้วก็อารมณ์คนก็คล้อยตามไปด้วยแต่ถ้าเกิดมันร่มเย็นเนี่ยเรา
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อลองฝึกสิฝึกมองเนี่ย
ครับ
แทนที่จะมอง มองอะไรที่มันเป็นแข็งๆเอออะไรอย่างเงี้ยหันลงมามองต้นไม้ดูเนี่ย
ค่ะตึกรามบ้านช่องกลับมาลองลองมองต้นไม้
ท่านจะรู้สึกอ่อนโยน
เราจะอ่อนโยนลงทันที
จะรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะทีเดียว
ครับ
ค่ะ แล้วทีนี้ในฐานะที่ เอ่อ ดร.ชนินเองเนี่ยนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งเรื่องมะม่วง ทั้งเรื่องไม้ผลไม้ยืนต้นเนี่ยนะคะ ออกมา ก็ เราก็อยากให้ดร.ชนิน เอ่อ พูดถึงว่าเราจะปลูกรัก ปลูกใจ ปลูกต้นไม้เพื่อแม่กันอย่างไรบ้างค่ะ
ครับ เริ่มต้นวันนี้เลยครับเริ่มต้นที่ตัวเราเริ่มต้นที่ครอบครัวเราแล้วก็ไปเริ่มต้นที่ชุมชนเรา
ค่ะ
สังคมเนี่ยจะเริ่มต้นจากตัวเราก่อนแล้วก็ครอบครัวเราแล้วก็ไปสู่ชุมชนแล้วมันถึงจะไปถึงสังคมถึงจะไปสังคมโลก
ค่ะ ค่ะ
งั้นถ้าเราเริ่มต้นที่ตัวเราเองสร้างจิตสำนึกสร้างให้มีระเบียบมีวินัยมีความกรุณาเมตตาปราณีเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดความรู้สึกอยู่ในใจแล้วการที่เราไปปลูกต้นไม้สักหนึ่งต้นเนี่ยนั่นก็หมายความว่า เรากำลังช่วยดูแลโลกในทางทั้งทางตรงทางอ้อม
อืม ค่ะ
แล้วก็ดินน้ำลมฟ้าหรือแม้แต่แดดก็จะกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้นะคะ เอ่อ รายการ World Vision มิติโลกนะคะ ด้วยปลูกรักปลูกใจปลูกต้นไม้เพื่อแม่นะคะ เราจบลงด้วยคำขวัญวันแม่ค่ะ แล้วเราก็หวังว่า คำขวัญวันแม่เนี่ย จะช่วยกันปลูกรักปลูกใจปลูกต้นไม้ในหัวใจพวกเราทุกคนเพื่อให้แผ่นดินไทยกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งนะคะ ดินและน้ำลมและฟ้า ป่าและเขา รวมกันเข้าคือทรัพย์สินแผ่นดินแม่ ฝากลูกไทยรวมใจพัก รักดูแล เพื่อมอบแก่ หลานเหลนไทย ไปชั่วกาลค่ะ วันรายการมิติโลกลาไปก่อนนะคะ ด้วยความขวัญที่ ไม่ต้องอธิบายนะคะ เราสองคนลาไปก่อนพบกันจันทร์หน้าเวลาเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ